สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่ในเมืองแห่งหนึ่งของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ วันนี้เราจะมาไลฟ์สดกันเรื่องนะครับผมเรื่องอะไรคุณชัย เรื่องกับบุคคลที่เป็นเพื่อนนะครับที่ไม่สามารถที่จะช่วยเพื่อนได้ ในต่างประเทศหลายๆคนนะที่ดูคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็บอกว่าเฮ้ยคุณชัย มีเพื่อนหลายๆคนที่มีปัญหาเรื่องครอบครัว แล้วก็มีปัญหาหลายๆอย่าง แล้วก็อยากให้คุณชัยช่วยเหลือ แต่บางคนบอกไว้ก่อนว่า วันนี้เราได้สูญเสียอีกคนหนึ่งไปแล้วเป็นคนไทย เพราะอะไร ผมอยากให้ เอฟ ซี หลายๆคนฟังผมนะครับว่าการที่เขาไม่รู้เรื่องอะไร แล้วยั้งให้เขาอยู่ประเทศ โดยที่คุณไม่สามารถช่วยเขาได้ โรคซึมเศร้า เอฟ ซี บอกไปก่อนว่าโรคซึมเศร้านั้นนะที่อยู่กับตัวของตัวเองสามีเสียชีวิตนะครับ สามีเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะครับผม ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงทำยังไง เพื่อนถามว่าเพื่อนสามารถช่วยได้โอเค